สวัสดีค่ะ คุณครูนายิกาดอกพวงนะคะ หรือว่าครูไนท์ครูผู้สอนโรงเรียนประเสริฐอิสลาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานนทบุรีเขตสองค่ะ อี พี ที่ หกสิบ นะคะ ซึ่งเป็น อี พี สุดท้ายของเรื่องสถิตินะคะ วันนี้เราจะมาสรุปบทเรียนกันนะคะนักเรียน ว่าแต่เราได้เรียนรู้อะไรกันมาบ้างคะ ในบทนี้ การนำเสนอข้อมูลและการแปลความหมายข้อมูล แผนภูมิรูปภาพใช่ไหมคะ อะไรอีกคะ การนำเสนอข้อมูล การแปลความหมายข้อมูล แผนภูมิแท่งใช่ไหมคะ อ่าแล้วก็มีการนำเสนอข้อมูล การแปลความหมายข้อมูล แผนภูมิรูปวงกลม แล้วก็มีการนำเสนอข้อมูลและการแปลความหมายข้อมูลกราฟเส้นใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทบทวนกันนะคะ ว่าการนำเสนอข้อมูลแต่ละประเภทเนี่ย เราจะต้องทำยังไงบ้าง พร้อมแล้วนะคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ สรุปบทเรียนเรื่องสถิตินะคะ กระบวนการทางสถิติ ก็จะมีการเก็บรวบรวมข้อมูล การจัดการข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูล การแปลความหมายผลลัพธ์ และก็การนำเสนอข้อมูล ข้อมูลหรือ Data นะคะ สา- สามารถจำแนกได้เป็นสองประเภทก็คือ หนึ่ง ข้อมูลเชิงคุณภาพนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ qualitative data นะคะ เป็นข้อมูลที่เป็นตัวเลขที่ใช้แสดงปริมาณ ซึ่งวัดออกมาเป็นจำนวนที่สามารถนำไปคำนวณหรือเปรียบเทียบได้ อย่างเช่น รายได้ น้ำหนัก อายุ สอง ข้อมูลเชิงคุณภาพ หรือภาษาอังกฤษ quantitative data เป็นข้อมูลที่อธิบายลักษณะประเภท หรือคุณสมบัติในเชิงคุณภาพ เช่น อาชีพ วุฒิการศึกษา ประเด็นที่เราศึกษาในบทนี้นะคะ ก็จะมีคำถามทางสถิติ โดยจะต้องประกอบไปด้วย สามารถระบุสิ่งที่ต้องการศึกษาได้ มีกลุ่มบุคคลหรือสิ่งที่จะไปเก็บรวบรวมข้อมูลที่หลากหลาย คาดการณ์ได้ว่าคำตอบที่เกิดขึ้นนั้นมีความแตกต่างกัน การเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ คือเก็บรวบรวมข้อมูลให้เหมาะสมกับคำถามทางสถิติ และสิ่งที่ต้องการศึกษา อาจทำได้โดยการเก็บรวบรวมข้อมูลจากแหล่งที่รวบรวมข้อมูลไว้แล้ว การทดลอง การสำรวจ และการสังเกต ต่อมาการนำเสนอข้อมูล ควรนำเสนอข้อมูลให้เหมาะสมกับข้อมูลที่เราเก็บรวบรวมมาได้ และการนำเสนอข้อมูลที่เหมาะสมจะช่วยให้เราสามารถอ่านและแปลความหมายของข้อมูลเหล่านั้นได้ง่ายขึ้น การนำเสนอข้อมูลนะคะ ก็จะมีการนำเสนอข้อมูลด้วยแผนภูมิรูปภาพ เป็นการนำเสนอข้อมูลที่ใช้รูปภาพแสดงจำนวนหรือปริมาณของข้อมูลแต่ละรายการ จุดเด่นสามารถดึงดูดความสนใจได้เป็นอย่างดี ตัวอย่างนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างการนำเสนอแผนภูมิรูปภาพแสดงจำนวนไข่ที่ขายได้ในหนึ่งสัปดาห์ ต่อมาก็จะเป็นการนำเสนอข้อมูล แผนภูมิแท่งนะคะ การนำเสนอข้อมูลที่ใช้แท่งสี่เหลี่ยมมุมฉากแสดงข้อมูลโดยให้ความสูงหรือความยาวของแท่งสี่เหลี่ยมมุมฉากแต่ละแท่งแสดงจำนวนหรือปริมาณของข้อมูลแต่ละรายการ จุดเด่นคือใช้เพื่อแสดงความสัมพันธ์ที่มีตัวแปรต้น เป็นข้อมูลเชิงคุณภาพ และต้องการเปรียบเทียบตัวแปรตามที่เกิดขึ้นให้เห็นได้ชัดเจน ตัวอย่างนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการนำเสนอแผนภูมิแท่งของบริษัทหนึ่งที่ขายตรงกับขายออนไลน์นะคะ แผนภูมิแท่งเชิงประกอบนะคะ แผนภูมิแท่งที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรต้นตัวเดียวกับตัวแปรตามหลายตัวในแท่งเดียวกัน ซึ่งจะแบ่งแต่ละแท่งออกเป็นส่วนๆ เพื่อแสดงจำนวนหรือสัดส่วนของข้อมูล อันนี้จะเป็นตัวอย่างของแผนแผนภูมิแท่งเชิงประกอบนะคะ แผนภูมิแท่งเชิงประกอบเหมาะกับการเปรียบเทียบตัวแปรต้นตัวเดียว ควบคู่ไปกับการเปรียบเทียบชุดของตัวแปรตามหลายๆตัวที่เป็นผลมาจากตัวแปรต้นนั้น ต่อมาจะเป็นการนำเสนอข้อมูลด้วยกราฟเส้นนะคะ เป็นการนำเสนอเพื่อแสดงการเปลี่ยนแปลงของข้อมูลตามลำดับก่อนหลังของเวลาที่ข้อมูลนั้นๆเกิดขึ้น จุดเด่นเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว และช่วยให้เห็นแนวโน้มตลอดจนความสัมพันธ์ต่างๆระหว่างข้อมูล ซึ่งสามารถนำไปใช้ในการพยากรณ์เกี่ยวกับข้อมูลนั้นได้ ตัวอย่างนี้ที่ครูยกตัวอย่างไปก็จะเป็นตัวอย่าง การ ใช้แอปพลิเคชัน Super Chat นะคะ ก็จะมีจำนวนผู้ลงทะเบียน นะคะ กับปีที่เปิดให้บริการนะคะ เราก็จะเห็นแนวโน้ม จำนวนผู้ใช้แอปพลิเคชันเนี้ยเพิ่มขึ้นในทุกๆปีนะคะ ซึ่งกราฟเส้นก็จะช่วยให้เรามองเห็นข้อมูลอ่านข้อมูลได้ง่ายขึ้นนะคะ การนำเสนอข้อมูลด้วยแผนภูมิรูปวงกลม การนำเสนอข้อมูลโดยการแบ่งพื้นที่ของวงกลมหนึ่งวงออกเป็นส่วนๆตามสัดส่วนของข้อมูลที่ต้องการนำเสนอ จุดเด่นใช้เพื่อเปรียบเทียบข้อมูลเชิงคุณภาพแต่ละกลุ่มกับภาพรวมของข้อมูลทั้งหมด การเขียนแผนภูมิรูปวงกลม หนึ่ง หาปริมาณของข้อมูลทั้งหมด สอง นำปริมาณของข้อมูลแต่ละประเภทมาเทียบหาขนาดของมุมที่จุดศูนย์กลางของวงกลม สาม เขียนรูปวงกลมแล้วลากรัศมีของวงกลมเพื่อแบ่งพื้นที่ของรูปวงกลมเป็นส่วนๆตามขนาดของมุมที่จุดศูนย์กลางของวงกลมที่หาได้ สี่ เขียนชื่อแผนภูมิรูปวงกลมและระบุชื่อประเภทของข้อมูลแต่ละ sector การแปลความหมายของข้อมูลนะคะ เราควรอ่านข้อมูลที่นำเสนอตามความจริง และไม่ตีความเกินจริง เพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงที่สอดคล้องกับประเด็นที่ศึกษา สรุปกระบวนการทางสถิติ ก็จะมีการเก็บรวบรวมข้อมูล การจัดการข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูล การแปลความหมายผลลัพธ์ และก็สุดท้าย การนำเสนอข้อมูล นักเรียนคะ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะคะ ของหน่วยการเรียนรู้เรื่องสถิติ ยังไงนะคะ คุณครูก็เป็นกำลังใจให้นักเรียนทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ